ผับ ชาร์จ นะแทงล้วงแทงไปแล้วอ่ะ จุ๊บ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 ผับ สไลด์ flicker ออก ฉันจะไปเลน dark มันเหลืออะไรเหมือนจะต้อง roam นะตาเนี้ยผมว่าอันเนี้ยน่าจะป่า โอเคเดี๋ยวผม roam ให้ เดี๋ยวเป็น Tachi คุง roam ลิกเตอร์ไปนู่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวโรมมิ่งให้แล้วกันนะจ๊ะ support เดี๋ยวพี่จะเล่น Tachi support ให้นะจ๊ะ แบนไปแล้วซิปนอนซิป มีใครจะขอมาก่อนไหม ไม่มีพี่กดแล้วนะ โอ้200กว่าตา เอาเลยละกัน Tachi roam นะเห็นแบบ เหมือนเคยเจอมาว่าน่าจะโหดพอๆกับลิกเตอร์เลยนะ จริงป่ะไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะ แล้วเขาแบนทางด้านของลิกเตอร์งั้นก็เอา Tachi มาเลยละกัน ตอนนี้ถ้าเจอเรลิออนก็คงต้องออกล้าง พลังแฝงเป็นเซตนี้เลยนะ โอเค ประมาณนี้แหละ เอ๊ะเป็นมอทอส offlane ว่ะทุกคน แก๊ก roam น้องอีกี้ก็สวยอยู่นะโอเคอยู่ มันอยู่ที่เราแล้วแหละมันอยู่ที่ roam เราแล้วแหละเอ้ยนาตยาเหรอ มันอยู่ที่ roam เราว่าเราจะกดล้าง ตัวไหนจะแก๊กหรือโรลิออน โห damage เวทหนักมาก late game นะต้นเกมก็หนักนะนาตยาเนี่ย ถ้าโดนเม็ดถั่วเขียวจังๆนะรู้เรื่อง สาดความอร่อยด้วยเม็ดถั่วเขียว เอเลนดอร์ เห็นแล้วเครียดเลย โอ้แล้วเราไม่มีตัวอะไรแบบจับตายด้วยนะเนี่ย แต่ว่าส่วนมากเราจะเป็นตัว burst เนาะก็น่าจะโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเป็นลอริออนเอเลนดอร์อาจจะไม่ burst หนักเท่าไหร่ เน้นเรื่อยๆเรื่อยๆ late game จะ burst หนักๆก็ไวโอเลต โอ้แต่ถึกเขาก็ค่อนข้างจะถึกนะ แต่ทีมเราค่อนข้างจะบางนะเนี่ย ก็ก่อนจะไปรับชมกันรบกวน เสียเวลาเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะฮะลงไปกดไลค์กด Subscribe ให้ ผมหน่อยนะฮะแล้วก็ กดเสร็จแล้วก็ค่อยไปรับชมคลิปกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรารอไปดูในตัวเกมกัน ไป จัดไปชิ้นแรก จะป่าซะแล้ว เดี๋ยวชิ้นนี้ก่อน แล้วก็เป็นรองเท้าอันนี้ อัพอะไรเดีย เดี๋ยวอัพ skill กวาดดีไหม ขออัพ skill กวาดมาก่อนแล้วกัน เหมือนป่าเราจะเปิดล่างเหรอ จบบนป่าเราจบบน ป่าเขาก็น่าจะจบบน นะฮะ
The blowing wind and the falling
ตีตี ตี ตีเข้าไปตีเข้าไปลองโดนดึงนะจ๊ะ จึ๊บนี่หลบได้ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีอย่าพูดอย่างนั้นสิเพื่อน เสียวเสียวนะเพื่อนลองโดนดึงนะเพื่อน เอ๊ะอันนี้เอา rune อะไรมาเนี่ยถูกละ คิดว่าจะ rune ผิดมาเอ้ยอย่าเป็นอย่างนั้นสิ เน็ตผมหลุดอีกแล้วทุกคน ทำไมเวลาเล่นมันต้องหลุดด้วยวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ping ขึ้น อุ้ยจุ๊บจุ๊บปุ๊บ flicker ออกมาก่อน โทษทีเพื่อนเน็ต ping อะ ping ขึ้นเฉยเลย โอ้นี่ มันผิดที่เน็ตนะเนี่ย ให้เขาต่อเลือดฟรีเฉยเลย
The blowing wind.
ไอ้ first blood สวยเพื่อนสวย แต่ว่า ไอรีถ้าเล่นดีๆมันสู้มอทอได้อยู่แล้วนะโอ้แตกไม่เป็นไรลมเขาได้นะไม่เท่าไหร่ โอ้ flicker หลบได้ เดี๋ยวเรารอ skill เราก่อนแป๊บนึง โอ้ย ulti เลยเหรอ ฟันหัวไป แต่เราติดตรงเน็ต ping เมื่อกี้นะ นี่น่าจะแตกเลยทุกคน จุ๊บไม่ให้มันรอดไปได้หรอก จุ๊บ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 ผับ ปุ๊บ โอ้ยโอ้ยไหวเหรอเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อน จะตายแล้วเนี่ย3ตัวเลย กลับก่อนนะขึ้นเป็นโลมชิ้นใหญ่ เลนบนรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะยกเว้นว่าป่าเขาไปแก๊งแต่แก๊งยังไงก็คิดว่าน่าจะรอดอยู่นะ ผับสวย เจ้าไม่มีโลมคอยคุ้มกันเจ้าแล้วลอริออนมาทำไมทางนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวรอคลิปก่อนรอคลิปก่อน เดี๋ยวจะกระโดดขึ้นไปเลยขึ้นเป็นลมล้างทีนี้ไม่มีไม่ได้นะตาเนี่ย ต่อเรื่องมันเรื่อยๆเลยวะ ป่าว่าไงป่าโดดเข้าไปแล้วจุบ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 ภาพ ภาพหาย มาดูเลือดจากข้างหลังนี้ก่อน โอ้ซิลเราแตกไปแล้วตี ไอริ โอ้โหสวยแต่เราเลื่อนไม่พอแล้วไอริกดแข่งนะจังหวะนี้โอ้ยเคลลี่กูโดนดึงแตก เฮ้ยเราช่วยนายไม่ได้แล้ว skill เราหมดอะเพื่อน ขอโทษทีนะจ๊ะโอเคแต่กดเกิดมาอยู่นะขอแล้วกันไอ้ตรงเนี้ย
The sound of the waves is the dragon's song.
ชิ้นต่อไปขอเป็น เอจิตไม่ใช่เอจิตชีออฟเดือดร้อนนะจะได้ถึกๆหน่อย สวย โอ้ยมันยังจะดึงโดนอีก <laughs> คือจ่าย skill ไปไม่คุ้มเลยแต่นาตยาให้มันได้กันเพื่อน ลอริออนยังไงจังหวะนี้ยกขึ้นเปล่ายกขึ้นไป2ตัวแต่ก็ตายอยู่ดีนะฮะ โอ้จังหวะเมื่อกี้ แม่นเฉยบักแก๊กเอ้ย นึกจะแม่นก็แม่น อะไรครับนี้ แต่ว่าถึงแม้จะออกแทงนะมันก็ไม่ได้ถึกเหมือนแทงนะมันก็ถึกแบบในแบบของ fighter อ่ะโอ้ยเลยล่างเลยนิดเดียวเอง เพราะว่าตัวมันไม่ใช่แทงธรรมชาติเนาะเป็น fighter อารมณ์คล้ายๆลิกเตอร์นะ แต่ว่าถ้าแบบให้ช่วยชีวิตเพื่อนมันก็ช่วยไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ จุ๊บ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 ผับ ชาร์จบูมหัวขาด หัวขาดไปแล้วตีตี ขอละกันไอคลิปตัวเนี้ย แต่ก็ถึงแม้จะออกแท้งออก rune tank พลังแฝงแท้งก็มันยังแรงอยู่นะ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะฮะ ผมว่าถ้าลิกเตอร์โดนแบนไอตัวนี้ก็น่าจะมาแทนได้อยู่มั้ง นิดนึงนิดนึง นะฮะ ว่าไงเพื่อนกันล่างไปนะจ๊ะตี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  ให้มันได้กันเพื่อนสวยสวย เคเลนล่างเหมือนจะไม่เสียด้วยนะ นั่นแหละฉีดไปงั้นเพื่อนกันซีซีกำลังไปช่วยนะจ๊ะ หับ ชาร์จ แทงล้วงแทงไปแล้วอ่ะ ไม่เกือบตายนั่นน่ะ ขออีกนิดหน่อย เพิ่มเลือดให้นะจ๊ะโอเคเฮ้ยตานี้ชนะใสๆเลยปะเนี่ย เกมเร็วเกมเร็ว นี่6 นาทีเองนะเนี่ยถ่ายบ้านไปเยอะมากแล้วนะ เล่นบิวแทงให้เต็มสูบไปเลย ฝั่งเขาไม่ค่อยมีสายโป๊กเท่าไหร่นะอย่าเดินเข้ามาทางนี้นะบอกว่าอย่าเดินไง จุ๊บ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 ผับ สไลด์ฟิกเกอร์ออก โอ้เหลืออีกตัวเดียว เฮ้ยไม่น่าเลย แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
The fallen blossoms this house.
ชึบ เรา ขึ้นเป็นชิ้นนี้แล้วกัน โอเค คือถ้าเป็นแบบสาย burst สาย poke อ่ะหมายถึง mage นะก็แนะนำเป็นทอยแต่ว่า ลอริออนมันไม่ใช่สายแบบ burst burst poke poke เนาะ เน้นเผาอะอารมณ์คล้ายๆมันก้า คล้ายๆกัน skill มันจะแบบเรื่อยๆนะอาจจะไม่ได้แบบทีเดียวแรงๆอะ เอาชิ้นนี้มาก็ได้นะแต่มันจะแพ้ตัดเลือดแค่นั้นแหละ
The blowing wind
หรือไม่ก็ออกทอยไปเลยก็ได้นะแล้วแต่ ใจเธอเลย สไลด์ตี ตีสไลด์ จุ๊บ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 พับ อึ๊บโอ้โห แม่จังหวะเมื่อกี้สไลด์เพิ่งมา ให้มันได้งั้นเพื่อน ได้อยู่นะจ๊ะ เฮ้ย แต่ว่า mage เขาก็ไม่ใช่สาย burst สาย poke นะโจ๊กเกอร์ก็ไม่ค่อยมีใครรังแกเท่าไหร่ คือทีเดียวไม่ตายเอาง่ายๆเพราะว่ามันก็หนีรอดได้อยู่แล้วเนาะ เอาคีย์ไปกินซะเพื่อนนะ ป้อมนี้ก็น่าจะได้ง่ายๆแล้วมั้งทุกคน มาทำไมมาทำไม ชุบสับกลางวง สับสี่ทำ damage ให้เพื่อนอู้หายไปเต็มเลย เลือดหายไปเป็นข้อเลยเพื่อนเป็นไงล่ะ ออกแทงกันแรงได้นะจ๊ะ ไม่จบได้ปะเนี่ยทุกคน ไม่ได้เว้ย
Sword of the Silent and
คิดว่าจะจบได้ถอยก่อนนะฮะ เกือบ หนีรอดอยู่แล้วนะไม่เท่าไหร่ฝั่งตรงข้ามมันไล่ตามโจ๊กเกอร์ไม่ได้นะ ฉะนั้นโจ๊กเกอร์ก็ค่อนข้างจะ
Those who fall into the Fang's horde.
ชิวๆถ้าจะมีก็เอเลนดอร์นะแต่ก็สามารถสวนได้นะ late game อ่ะ กดบล็อกท่า2แล้วก็สวนไปเลย ไวโอก็เหมือนกันนะ เอาเลยปะล่ะ carry 2นะต้องเจอชิ้นนี้
The blowing wind blossoms this.
เอาเราจะให้ผมเก็บหรือไงเนี่ยโอเคสวย ถ้าเจอ roam CC ก็รู้สึกว่ามันเล่นง่ายนะ แบบมีล้างมีกันซีซีด้วย ชึบโอเค อย่างน้อยได้ assist ก็ดีละ จังหวะนี้ยังไงน่าจะเสีย3ทางนะฝั่งตรงข้าม สวยได้มาแล้ว1ทาง2ทางเลนกลางด้วย3ทางแล้ว เอาละจังหวะนี้เป็นยังไงโดนใครยับเลยแก๊กฝั่งตรงข้าม คือไม่มีที่ยืนเอาง่ายๆ ขอโดยอีกทีอย่าเพิ่งจบเกมนะเพื่อนโอ้โหอย่างไวครับผม <laughs> ป้อมหายอย่างไวก็สะท้อนมาพอดีเลย เฮ้ย ออกแทงก็แรงนะผมว่าคือมัน ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของตัวเองหรือฝั่งตรงข้ามไม่แน่ใจ damage จริงนะสุดยอด อ่ะเป็นไงอันดับ1ด้วย <laughs> roam อันดับ1นะจ๊ะ รับ damage ไป 36.8 ไม่ทำ damage ก็ สำหรับ roam ถือว่าเยอะนะ 16.2 เปอร์นะฮะ ฟิวฟิวฟิว เฮ้ยไปหาเล่นกันนะทุกคนดูดิ 3 1 11 จากสกอร์ 20-8 นะ 11 นาทีครึ่งจบเกมรับ damage ไป 60,000 ถือว่าเยอะนะสำหรับแบบเกมสั้นๆแค่เนี้ย10 นาทีนะ11 นาที โอเค item ก็ตามสถานการณ์เลยหรือตามความถนัด rune เป็น rune tank พลังแฝงก็แทงนะแทงยกเซตเลยครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับ Tachi roam ในวันนี้นะคือถ้าลิกเตอร์โดนแบนหยิบตัวนี้มาก็ถือว่าโอเคนะมันแบบ อาจจะไม่ได้ถึกมากอะไรขนาดนั้นแต่ก็พอยื้อ fight ได้นะจาก skill ที่มันต้าน damage นะ แล้วก็มีอมตะ มี damage จริงมีรีเลือดก็คือแบบสามารถเป็นแท้งได้เลยอะ แต่แค่อาจจะไม่ได้ถึกแบบธรรมชาติเหมือนแท้ง อารมณ์คล้ายๆลิกเตอร์นะ ลิกเตอร์โดนแบนก็หยิบตัวนี้มาได้เลยแต่ว่ามันจะไม่มีซีซีแค่นั้นอย่างมากก็ slow อารมณ์คล้ายๆทาร่านะเหมือนทาร่าผสมลิกเตอร์ ใช่ไหม แบบว่าแต่ว่าถ้าให้เอามาช่วยเหลือเพื่อนอะไรงั้น ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเพื่อนเก่งเท่าไหร่นะ ยื้อ fight อะไรอย่างเงี้ยได้เปิด fight ได้อยู่ แต่ไม่ได้เปิดแบบซีซีอ่ะคือเปิดไปเลยอ่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหม โอเคประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับ Tachi คุงโรมมิ่งในวันนี้นะส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยล่ะ